สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามากินซอยจุนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะครับผมหลังจากที่ สถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนนะฮะวันนี้ก็จะมา ทำอะไรกินกันเบาๆนะครับผมวันนี้ก็อาหารหลากหลายเมนูนะครับวันนี้ก็จะเป็นอาหารอีสานพื้นบ้านบ้านเฮานะครับผม ก็จะมี เสือร้องไห้นะครับเสือคลุกฝุ่นจิ้มจุซอยจุนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับโอ้โห นี่ยังนี่ยังนี่
จุจุ
ซอยจุครับโอ้โห ดูเนื้อครับทุกคน
เจ้า
เจียวขมๆอ้าว กำลังเห็นยังครับนี่
ลาบครับ ที่
ดู
อันนี้หม้อต้มแรงดันสุดพิเศษ
โอ้เนื้อลาบครับเนื้อลาบ โอ้ตับ อันนี้ซอยจุป่ะ
บอกแต่ลาบ
ซอยจุซอยจุ
เอาจุเลยเอา
ลองมาก่อนนะ
ไม่แสดงต่ำๆก็ใช้มืออย่างเงี้ยนะ
คือ
เอาไปฝาก
ตับเล็กน้อย
แต่ว่า
โอ้บ้านทุกก็มี
เจอใช้
เสือร้องไห้นะครับ6 ขีด6 ขีด เดี๋ยววันนี้เราจะทำ เสือคลุกฝุ่น เสือคลุกฝุ่นเสือเผ่นดีกว่าเสือคลุกฝุ่นก็มีคนตั้งชื่อเยอะแล้ว นี่จะเป็นเมนูเสือเผ่นเสือเผ่นเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือกำลัง อุเพียนะครับก็คือ อูเพียนะครับเพราะว่ามันนี้ใส่หม้อแรงดันเพื่อ
ให้มันเปื่อยเร็วขึ้น แล้วก็ถ้าเนื้อบ่เหนียวก็ประมาณ20นาทีแต่ถ้าเนื้อเหนียวเนื้อที่เป็นพวกเนื้อเหนียวเนื้อโคแก่ก็ประมาณ30นาที40นาที
อ๋อ
ประมาณนั้น
โอเค โอ้เฮลเขาเก่งนี่ มีช่องปะครับมีช่องปะ
อ๋อ ฝากช่องเลยด้วยครับ เชฟกุ๊กครับขี้เมาเขาคั่วครับ
โอเคเฮ็ดยังครับเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดยังครับ
อย่าไปลงช่องวะ
ตำบักหุ่งกุ้งสดจ้า
โอเคผู้สาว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  เฮ็ดยังกินครับวันนี้เฮ็ดยังกินครับ
ใช่
จะถ่ายอะไร
เอา
เดี๋ยวจะฝากให้
ดูในเตาครับเอา กระ อูเพียนะครับผมอูเพียจากหมอแรงดันนะครับ อูนี่มันต้องเปื่อยบอลเนี่ย
โอ้สมุนไพร
โอ้โหเราใส่ขึ้น
โอ้ยทำไม่ได้กินไปรด เห็นหนาก็บ่แซ่บดิ มันฮ้อน
บาปโป่งมัดดิ
คุยคุยคุย
จิ้มน้อยกว่า
ตัดไปนี่พี่
เอาตักในหม้อนะมา
สุดยอดครับ เฮ็ดเองกินดิชิมเอง แซ่บเอง
อันนี้ขมหน่อย
อ่ะหนู
โอ้มาแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ขี่
ที่แรกว่าเอาของ
ใส่แล้วพี่ก็ลืม
อีเลิศ
ใช่
ใช่ใช่ถ้าออม
ไอ้
หน้าตาคนอยาก
ชะพู
เออไปจะปู
หน้าตาคนมักอัน
ไหน
ไม่วันนั้นไปดู YouTube ดู YouTube แล้วมันทำน่ากินก็เลยบอกว่า เสส่งมาให้เสเสทำเป็นป่ะนี่ก็ชอบแอบถ่าย
เห็นเขากินขี้ก็จะกินแล้ว
ดูแลตัวเอง
โอเพียโอเพีย บอกว่าถ้วยนี้
เพียมันไม่เยอะ
ถ้วยนี้ไม่ขมครับ
ไม่ให้ไม่เยอะหรอก
ถ้วยนู้นอะขม
เพียให้มาสองดีดีนะไม่เอาเสียเพียมาถุงอ่ะ
ดีไหมที่มันไอ
เป็นตองอ่ะ
ที่มัดถุงที่มันแจกมันก็ให้มาถุงอันนี้ถุงนี้ใช่ไหม
ผสมน้ำอีก
ไม่
แต่ให้มาพี่เขาไม่เคยทำนะ
แต่นี่ไม่ผสมน้ำนะที่เขาให้มาเนี่ย
ถามดี มันก็ชี้ไปดีขวดให้เราซื้อดีขวด
ติดผ้าคีริ้วด้วยนะ
เมื่อก่อนมันมีดีดีเป็นดีแท้ๆขายนะ
เป็นไงครับ
ก็ชี้ไปดีขวด
คนใต้ครับมากินอูเพี้ย เป็นไงช่างโอม
ไม่ขม
ไม่หวานไม่เค็มไม่มัน
ไม่ขม ไม่ขมนะ
ไม่อร่อย อันไหนขม
อันนี้บอกไม่ขมอันนี้
อันนี้ไม่ขม
บอกไม่ขม
อันนู้นขม
เดี๋ยวนี้ไม่ขม
ต้มขี้ หลับเลยครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยทำยังไง จะเบื่อกันนะบ่ค่อยเห็ด
เปื่อยดี
จะเห็ดเปื่อยยัง
ต่อไปใส่นี่นะ ตัวเครื่อง
JingLife Channel
บ่หวานบ่เค็มบ่มัน
โคลาบลาบ
บ่แซ่บ <laughs> แล้วพบกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ